นี่ไงสัตว์หืมหืมเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ โอเคครับผมมันก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนโอ้โหแห่งกันด้วยนะ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ อุ้ยผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานจัดอะ อุ้ยไอ้ตกใจหมดไอ้ แม่ย้อยอุ้ยเมื่อกี้ฆาตกรตัวอะไรวะ อุ้ยเดอะเทรด เกมนี้มันเจ็ดสิบสองได้อยู่ไหมทุกคน อ๋อโอเค ยังทำได้อยู่นะแต่ทำได้ไม่มาก โอเคมันไม่เห็นเรา อุ้ยคิดถึงมากไม่ได้เล่นนานจัดเห็นจานเจไลฟ์สดไงผมก็เลยแบบ เออ กลับมาเล่นดีกว่าเออไม่ได้เล่นนาน ก็สวัสดีท่านผู้ติดตามทั้งคนเก่าคนใหม่กันด้วยนะครับผม เห็นคลิปนี้ก็ก็อย่าเพิ่งกดไลค์เฉยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ยอด sub เรากำลังไหลมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวครบห้าร้อย sub เมื่อไหร่นะครับผมจะทำกิจกรรม แจกรหัสเกมฟรีนะครับผม ก็ พยายามกดเข้ามาเรื่อยๆ ชิบหายแล้ว อุ้ยโอ้โหมันอุตส่าห์ฟันผมไม่โดนรอบแรก โอ้ยแล้วกูไม่ได้เล่นนานจัดจัด อือหือ ไม่มีสปินด้วยว่ะ อุ้ย โอ้ผมไม่ได้ใส่ไตย่างมา ไม่คิดว่าจะได้จุกไวขนาดนี้กำลังแพร่มอยู่เลยจะตาย <laughs> เฮ้ยมันก็เจ็ดสิบสองได้อยู่นะแผ่นเนี้ยเออ แต่ว่าสงสัยมันติด slow skill ของฆาตกรอ่ะ มันหนีไปได้ไม่ไกลเลยเมื่อกี้ อุตส่าห์หลบได้ทีหนึ่งโหเมื่อกี้ เกือบเท่แล้วกู เฮ้ยอะไรคิดทำไม เป็นอะไร แล้วเสียงเครื่องที่ไหนวะ อุ้ย ชิบหายแล้ว คุณหลบหลังเครื่อง โอเค let's go boy อุ้ยเล่นมาผมโดนแขวนอยู่คนเดียวโอ๊ย มันไม่เห็นจริง มันไม่เห็นก็ปั่นดิ ไม้เพียบเลยงานนี้ ผมไม่กลัวหรอกมึงก็มาดิฮะ เอ้า ไม่มาวะ ไม่มาก็ปั่น งานเนี้ย นี่ไงก็ยังคงความแม่นเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยกูเสียวเด้ โอเค คนจีนโดนไล่นะครับผมตอนนี้ ถ้าขาแมงมุมขึ้นใครก็แปลว่าคนนั้นโดนไล่ โอเค น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงลากมาทำไมเพื่อน โอ้ ขอบคุณนะ นี่ไงสัตว์หืม หืมเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอฮะ มึงตามมาดิ ตามมาดิ ฮะ เฮ้ยทำไมท่ายึกยึกมันกวนตีนจังวะ เฮ้ย พอทำอย่างนี้เหมือนเหมือนมันบั๊กเลยนะ อุ้ย บ้าเอ้ย โอ้เชิต กูเลยติดสถานะเลยทีเนี้ย เอา มันหลงมันคิดว่ากูเข้าบ้าน แต่กูไม่ได้เข้าบ้านเว้ย เอา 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 เออ ขอไปครับ เฮ้ยเจ้า นี่ไงฮะ มึงเก๋าเหรอฮะมึงเก๋าเกาเหลาไม่จ่ายอ่ะ ฮะ มึงจะทำทรงเก่าอะไรปะ อุ้ยมันวิ่งช้าจริง มันทำให้วิ่งช้าจริงนะเนี่ยทุกคน งง เอางงหลง เอาหลงไปเลย จังหวะนี่ อุ้ย เอา เอาหลงจริงหลงจังเว้ย แถวนี้มีตู้ปะว่า อันตรายจริง อุ้ยเพื่อนโดนไล่ โอเคไม่มีใครได้ปั่นทั้งนั้น ไปลุยต่อทุกคน ไปไหนแล้วจะฮิวให้น้อง เออ ไอ้นี่มันเข้าขวาสวย ฮิวเสร็จพอดี ฮิวเสร็จแล้วก็กรีดกรานกันใหญ่ โอเคเล่นแมนนี้ต่อแล้วก็ไปแมนนู้นโอเค รอเลย เอาหลง ฆาตกรหลงอีกแล้ว เอา โอ้ยถือมีดเดินไปเดินมาเดินซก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 อยู่นั่นน่ะ เอ้ย โอ้ย เอาติด ไปทำประโยชน์บ้างดีกว่า อ้าว โดนจับ เพื่อนเราโดนจับเฉย เดี๋ยวเราไปช่วยนะครับเพื่อน ถึงเวลาที่กูได้ทำประโยชน์ละ ข้างล่างเกี้ยวกาวกันใหญ่ จงไม่เห็นกู มันจะขึ้นมาไหม เอ๋ มันอยู่ไหนวะ <laughs> จงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกู <laughs> เฮ้ย อุ้ย มันเปิดตู้เช็คชิบหายแล้ว อย่า เปิดตู้อื่นได้แต่อย่ามาเปิดตู้นี้ น้อง โอเค เอ้ย ก็ยังชั่วหน่อยนะฮะ นี่ไง แล้วก็ปั่นต่อ ไอ้หมอนี่มันมองไม่เห็นฉัน แบบนี้ก็หวานๆนะเด็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย จงไม่เห็นกู <laughs> ขึ้นมาไหม พี่ชาย ขยันเดินซะด้วย <laughs> ช่วงนี้ <laughs> หายตัว <laughs> โอเค สวยงาม ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ที่ปลอดภัยที่สุด น้อง ตึงจัด นี่ไง นี่ สามหน่อรวมพลัง น้อง แกล้งปัดแตกสักทีดีไหมนะ เกมมันจะได้ตึงๆนี่ไง หายตัว เอ๊ะ เอาเอาเอา เอา เอา เอาเอา ไปรอส่องไฟฉายในฝ่า สนุกแน่งานนี้ ไปเปิดประตูรอทำไม โอ้ย วิ่งดัก เอา เอาสวยสวยจัด โอ้ headshot ไปหนึ่งที เหี้ยเพื่อนส่องสวยจัด เอาเอากูก็เดินติดเหมือนกันเลย เฮ้ยหยุดดิ เฮ้ย ไอหมอนี่ อย่ามึงอย่าทำอย่างนั้น วิ่งผ่านไปทั่วไปเทียบ แล้วมันมองไม่เห็นใครเลยหรือไงนะ มาเล่นตลกปะเนี่ย น้อง เออว่ามันติดสโลว์จริง เออมันติดสโลว์จริง อ๋อ โอเคโอเคอีกสักรอบไหม เอ้า อ้าวแล้วอีนั่นโดนอุ้มจริงไง กู Family Man อยู่แล้วกูอะ แต่ว่ากูต้องรอดก่อนตอนเนี้ย ไปกูบอกให้ได้ที่หนึ่งสวย สวยก็แย่ละมันล้มนี่หว่าไอ้สัส เอ้ยอย่างน้อยก็รอดอยู่คนเนี้ย เอาเฟสสุดท้ายแล้วไง เฮ้ย รอเลยท่านผู้ชม เปิดประตูสิ เฮ้ย มองประตูเร็ว มันไปออกประตูไหนกัน เอ้า มึงนอนทำเชี่ยอะไรตรงนั้น บ้าปะเนี่ย น้อง นี่ไงไอ้สัส
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลหลอกดีมาก
เอางงเอางง เอางงไอ้สัตว์ เอาดิกูตึงปะล่ะ เอา เอาเอาดิ กูตึงไม่ตึงอะ สรุปเพื่อนรอดไหมวะกูโฟกัสจัดเมื่อกี้กูเม้มปาก โห เพื่อนรอดปะวะ โห โอเครอดสี่ แล้วรอดสี่ไง เอาดิ โอเค ไงตึงไม่ตึงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันตายคนหนึ่งนี่หว่า โอเคเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้เอกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับว่าอยากให้พี่ทำเกมอะไร หรือว่าทำคลิปแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากโอเคคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไร ติดตามไปด้วยเจอกันครับผม